เจอ
เอาละครับ สวัสดีครับ ตอนนี้พี่ก้าวทำอะไรอยู่ครับ
แฟบมั้งไอ้เหี้ย
โอ้
เก้าครับ เก้าเก้าครับ
จัดไฟพักเด้งอันนี้อะไรครับ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไร เย็ดเป็ด ดับเบิลยู โอ ซี ไทยคุงแอนลินนะครับผม อือหือทีเด็ดจริงๆอะไรครับบ้างเนี่ย อะไรกันเนี่ย โอ้โห เนี่ย
ไทยไปผมไทยด้วย
น่าจะเป็นลิปตันกับปอโคดิล
ผมไทยผมไทยโอ้ผมไทยไป
ปักเด้งเหมือนเดิม
อืม
อืมมา
อันนี้ก็เป็นเทปที่ episode สอง episode แรกนี่เราได้ไป เล่น เดอะไวกิ้งกันจำคนนี้ได้ดี
อ่าเดี๋ยวละ
ชื่อพี่ก้าวครับ เมียตาย
สามแต้มครับ
ที่ประวัติประวัติที่เมียตายนี่เพราะ
อ่า
เมียนอนอยู่
เอา
ก้าวนอนเตียงชั้นสอง
เอาเอาหัวกับหัวดิ
เตียงหักทับเมียตายครับผม
เอาหัวกับหัวเอาหัวกับหัว
ไม่อะช่วงนั้นเตียงมันสั่น
เล่นไปเรื่อย
ช่วง ไม่ช่วงนั้นช่วงนั้นเตียงมันสั่นเนี่ยก้าวแฟบอยู่
อ่ะเดี๋ยวปอกมา
เตียงเริ่มร้าว เริ่มร้าว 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 สุดท้ายน้ำแฟบกระเด็นใส่หน้าเมียครับผม เอาครับ ตอนนี้ episode สองก็รอไปสักหนึ่งนาทีกว่า ติดตามกันได้ใน Socialcam episode ทีต่อนะครับผม สวัสดีครับ